สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้อยู่จนดึกเลย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย วันนี้รัวๆ 1 2 3 4 4 คันนะครับ รอบเย็นนะครับ วันนี้ก็เวสป้าจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ต่อเนื่องกันไปเลยละกันนะครับ คันนี้เป็น Vespa GTS Super Sport 300 นะครับ เป็นตัว LED HEP ABS โอ้ ชื่อ <laughs> เอาจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ บางคนเดี๋ยวจะหาว่าผมทำไมชื่อมันยาวจังเลย มันเป็นชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ Vespa GTS Super Sport 300 LED HPE ABS โอ้โห มันยาวจริง <laughs> ชื่อรุ่นมันจะยาวเกิน นะครับ อันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ เป็นโฉมใหม่แล้ว แล้วก็ไฟหน้าเป็น LED นะครับ LED หมายถึงว่าเป็นโคม LED เลยนะ ไม่ใช่เป็นหลอด LED นะ ผมเทียบให้เลยแล้วกัน อันนี้ตัวโฉมเก่านะครับ ด้านขวาผมโฉมเก่า โฉมเก่าก็คือผมปี 18 นะครับ อันนี้โฉมใหม่แล้วนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆว่าโคมไฟหน้าเนี่ย ตัวนี้จะดูสดใส เพราะว่ามันเป็น LED แล้ว นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเน็กไทเนาะ เนี่ยเขาเรียกเน็กไท เน็กไทเป็นรุ่นยาวแล้วนะครับ ตัวรุ่นเก่าก็จะเป็นเน็กไทสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าก็เป็นเหมือนกัน ไฟเลี้ยวด้านหน้าจะเป็นยังเป็นเหมือนกันอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็ ยังเป็นเหมือนกันอยู่นะ แล้วก็ส่วนที่แตกต่างก็คือเป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น HPE แล้วนะครับ นี่ HPE นะครับ นี่ก็ฝาครอบเครื่องมันก็จะแตกต่างกัน อันนี้ตัว HPE รุ่นใหม่นะ ส่วนรุ่นเก่าก็จะเป็นฝาครอบเครื่องกลมๆแบบนี้นะครับ ก็แตกต่างกันอยู่ แตกต่างกันอยู่ แต่จริงๆแล้วมัน body เดียวกันนะครับ ก็แตกต่างเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ พวกสมรรถนะต่างๆนะครับ เครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ และคันนี้ก็เป็นท่อเดิมๆนะครับ ก็เป็นรุ่นโฉมใหม่ ก็ Super Sport ก็จะเป็น มีสติกเกอร์ จริงๆคันนั้นจริงๆมันก็ต้องมีนะ แต่มันโดนลอกออกไป <laughs> โดยเจ้าของนะครับ อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เป็นแดงตัดดำไว้นะครับผม นี่เขียนเลย GTS Super นะครับ Super Sport นั่นเองนะครับ ระบบเบรกก็แน่นอนนะครับ มีทั้ง ABS แล้วก็เป็นระบบ ARS ระบบ กันลื่นไถลของตัว Vespa อันนี้ยังสภาพดีใหม่ใหม่มากนะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ตรวจเช็คแล้วไม่มีล้มไม่มีชน 100% ครับผม เบาะนั่งก็ ดูคล้ายๆจะคล้ายๆกัน แต่ก็แตกต่างกันเรื่องของ detail เรื่องของตรงนี้ตัดโค้งมาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้จะยาวกว่า อันนั้นจะโค้งสั้นกว่า ก็นิดหน่อยนะ แต่นี่ก็เป็นเบาะเดิมนะครับ คันนี้เดิมๆเลย เดิมๆทั้งคัน เดิมๆทั้งคัน ที่ผมเห็นมีของแต่งเนี่ย เท่าที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย มีแค่จุดเดียว ก็คือไอเนี้ย ขอแขวน จากร้านซุปเปอร์เนี่ยร้านน้องผมเอง นี่เป็นอลูมิเนียม ถ้าของเดิมมันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ พลาสติกแบบนี้เลย ก็แตกต่างกันเรื่องของอลูมิเนียมมันก็แน่นอนนะครับ อลูมิเนียมมันคงทนกว่าอยู่แล้วนะครับ เปิดเบาะดูซิ นี่ เปิดเบาะมา นะครับพรมเดิมอยู่ครบนะครับ ข้างในสะอาดนะครับนี่ช่องเติมน้ำมันอยู่ท้ายอยู่แล้วเวสป้าถังน้ำมันมันจะอยู่ด้านท้ายเนาะ แล้วก็เครื่องยนต์แน่นอนนะครับ เราก็ตรวจเช็คหมดแล้วว่าไม่มีร่องรอยหนูกัดสายไฟ ไม่มีร่องรอยการ ดัดแปลงหรือแก้ไขอะไรมา อันนี้ก็เดิมๆเลยสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่เป็นกล่องมัน ไม่ต้องตกใจนะครับเวสป้าสกูตเตอร์นี่มันยกได้งี้ทุกคัน เนี่ยใส่บางที ใส่ไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่ลง โอเค อันนี้ลงล็อก ลงยัง โอเค ลงล็อกแล้ว นะครับ อันนี้ใต้เบาะก็ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ฟองน้ำใหม่ๆ ปึ๊บ นี่ แล้วก็แน่นอนครับ ไฟท้ายจะไม่เหมือนกันนะ นี่ มองอย่างนี้อาจจะเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันในส่วนของด้านในเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก LED ละโคมไฟมันก็จะไป เหมือนสปอยงอยขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นปีก ตัวนั้นมันก็จะไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมอยู่นะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ คันนี้รถสวยมาก สภาพใหม่ๆ สภาพใสๆ เอ๊ะ คันนี้ อันนี้เหมือนกับใส่น็อตแต่งมา เดี๋ยวผมขอดูคันนี้ดิ แปลกดีเนาะ อันนี้เหมือนกับใส่น็อตแต่งมา เพราะว่านี่ไม่น่าจะเป็นน็อตเดิม ของเวสป้านะ แต่ผมขอดูคันนี้ก่อน นี่จริงด้วย คันนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะ ของเจ้าของเก่า แล้วก็ไอ้แก๊ปไฟหน้านี่ผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นของแต่งหรือของเดิม ไม่ขอให้ข้อมูลละกัน เดี๋ยวบอกผิด เดี๋ยวบอกผิดนะครับ คันนี้กุญแจครบนะครับ 2 ดอก แล้วก็มีรีโมทอยู่ครบเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เดี๋ยวกัน อันนี้มันเป็นทิปอยู่ แล้วมันกดจังไดวะเนี่ย <laughs> โอเค 8,980 กิโล ไม่น้อยนะ 8,980 กิโล ถือว่าไม่น้อยมากเลย เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ไฟเครื่องยนต์ต้องดับนะครับ อันนี้คือสมบูรณ์นะครับ ถ้าปิดกุญแจแล้วไฟเครื่องยนต์ไม่ติดนี่โดนเอาหลอดไฟออกไม่รู้ตัวนะ นี่ต้องโชว์ติดแล้วก็โชว์ดับ ABS ติดทุกครั้ง ความเร็วเกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันดับเองนะครับ น้ำมันนี่ผมยังไม่ได้เติมให้นะ แต่ไม่ต้องห่วง ออกรถน้ำมันเต็มถังอยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่คันนี้ที่บอกนะ ไฟหน้าเป็น LED หมดแล้ว ก็สว่างสวยสวยงามนะครับ มี daylight แล้วก็มีไฟเลี้ยวสวยงาม นี่ไฟสว่างมากอ่ะ คือเป็น LED ที่ผมมองเนี่ย 1 2 3 4 4 ดวงเลยนะ โคตรสว่าง แล้วก็ทำให้รถมันดูใหม่นะ ดูใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มี ตัดตรงนี้เป็นสีแดงก็สวยงามนะครับ ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันก็ หน้ามันจะสวยกว่ารุ่นเก่าเนาะ แต่คันนี้มันก็ดีนะ คันนี้ได้ของแต่งพวก ของแต่งเยอะคันนี้ พวกโช้คหน้า YS แล้วก็ท่อรีมูทอะไรพวกนี้นะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องเนาะ เหม็งควัง เหม็งควัง สวิตช์ต่างๆ อยู่ใน อะไรที่ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ยังไม่ลอกล่อนนะครับ ยังสวยงามอยู่ โหมดก็ปรับเรือนไมล์ก็กดตรงนี้เนาะ ดับเครื่อง สตาร์ท อันนี้เปิดปิด traction control นะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟแล้วแต่นะครับ แต่ติดอยู่นะ โอเค แต่ติดนะ แล้วก็ เบาะด้านหน้า ต้องกด โอเค เปิดมาเจออะไร เจออันนี้ช่อง USB นะครับสำหรับชาร์จ โทรศัพท์มือถือได้ กล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เครื่องมืออยู่ไหมคันนี้ไอ้เครื่องมือไม่อยู่ คันนี้เครื่องมือหาย ก็ประมาณนี้นะ ผมก็จะรีวิวตามที่เห็นชัดเจน คันไหนมีก็มี คันไหนไม่มีก็ต้องบอกว่าไม่มีนะ ประมาณนี้ไป นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเล่มทะเบียนคันนี้ เดี๋ยวพาไปดู โทษทีนะ ผมลืมหยิบมา ต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วย <laughs> ลืมหยิบมา คันนี้รถนะครับ อยู่ที่12รถสามมือนะ นี่ รถปี 2020 ในเล่มเลย รถสามมือนะ ภาษีไม่ขาดนะ หมด 6 พฤศจิเลย รถสามมือนะครับ ก็วิ่ง 8,000 กว่าโล ไม่แท้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง แล้วก็ สภาพอะไรก็สมบูรณ์สวยงามนะครับ มีรีโมทมาครบ มีกุญแจ ให้แท้2ดอกเลยนะครับ อันนี้เขาหุ้มมานะครับ มันก็จะสวยๆหน่อย อันนี้เป็นกุญแจสำคัญกุญแจสำคัญ ผมเรียกกุญแจสำคัญแล้วกัน ไอตัวดอกเหลือง ดอกฟ้านี่หายไปไร แต่ดอกน้ำตาลนี่อย่าหายนะ มาให้ดูสภาพภายนอกอีกรอบนึงนะครับ นี่รถสวยนะ ไม่มีล้มไม่มีชน นี่ บังโคลนสวย แต่ที่ผมเห็นมีตำหนินะ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมดูรอบคันก่อน แล้วก็แตกต่างที่รังผึ้งตรงนี้ด้วย เห็นไหมตรงนี้จะเป็นคีบแล้วก็เป็นรังผึ้งนะครับ ส่วนตัวเก่า จะเป็น ช่องลมแบบปลายคีบหักไปด้านหลัง มันก็ มี detail ที่เปลี่ยนแปลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าไม่สังเกตเนาะแล้วก็มีตรงนี้อีกในช่องลมตรงนี้นี่ เห็นไหมมันดูแบบรถสปอร์ตซิ่งๆหน่อย ข้างนี้ ก็จะเป็น แบบ อารมณ์แบบ ขี่ๆเนาะ ก็มีส่วนที่มันแตกต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็มีนะครับ เดี๋ยวกันนะ ผมขอดูห้องเครื่องฝั่ง ในส่วนของห้องเครื่องนี่เหมือนกันนะครับ ตัวระบายความร้อนของเครื่องตรงช่วงนี้ก็เหมือนกัน ส่วนท่อไอเสียไม่เหมือนอยู่แล้วเพราะนั้นมันท่อแต่ง <laughs> ล้อก็เป็นล้อลายเดิมลายเดียวกันอยู่นะครับ เป็นล้อหน้าล้อหลังเป็นลายเดียวกันอยู่ นะครับ คันนี้ก็วิ่งน้อยวิ่งน้อยแล้วก็สภาพดี ก็รายละเอียดของตัว Vespa GTS Super Sport 300 HPE รุ่นนี้นะครับ ก็ เครื่องยนต์ 300 cc อยู่แล้วนะครับ ผ่านมาตรฐาน Euro 4 ในสมัยก่อนนะ เพราะว่า คันนี้รถปี 20 นะครับ ปี 20 ในเล่มเลยนะครับ รุ่นปีคศก็ 20 นะครับ จดทะเบียนก็ปี 20 นะครับผม ก็มีการพัฒนาเครื่องยนต์นะครับให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าตัวเครื่องยนต์ 300 ตัวรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านะ ก็จะเป็น รายละเอียดพวก detail ต่างๆเดี๋ยวผมลงไว้ในข้อความให้ดูแล้วกันนะพวกสเปคต่างๆพวกอะไรพวกเนี้ยนะ เพราะว่าสเปคมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับน้ำหนักก็อยู่มา160กิโลกรัมก็น้ำหนักใกล้เคียงกับตัวเก่านั่นแหละไม่ได้น้ำหนักมากกว่าหรือว่าจะน้อยกว่าสักเท่าไหร่เลยนะครับผมสนนราคาคันนี้ดีกว่าสนนราคาคันนี้นะครับส่วนคันนี้เนี่ยรุ่นนี้คือปี 2020 เนาะโฉมนี้เลยนะครับที่ศูนย์นะครับขายอยู่รถใหม่ราคา 222,900 บาทนะ 222,900 บาทนะครับสำหรับรถรุ่นนี้สำหรับรถใหม่นะ ส่วนคันนี้ผมจัดไปเลยนะเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นตัว LED HPE แล้วนะครับ 159,000 บาทนะครับจัดไป 159,000 บาทนะครับก็รักใครชอบใครก็เลือกเอานะคันข้างนี้ก็ถูกกว่าหน่อยนึงแต่ว่าได้ของแต่งคันนี้ได้ปีใหม่กว่าได้ความสดกว่าก็ สีจะแตกต่างกันด้วยนะเพราะคันนี้จะเป็นสีเหลืองด้านนะครับเนี่ยสะท้อนแสงนะเหลืองด้านส่วนคันนี้ก็จะเป็นเหลืองเงานะครับสะท้อนแสงเงาวับนะครับ ประมาณนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ 159,000 บาทก็ประหยัดไป 60,000 ได้นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ9 7 8 9 10 11 12 60,000 ประหยัดไปประมาณ 60,000 บาทนะครับสนใจก็มากิ๊กกักกันได้นะครับตำหนิที่ผมเห็นนะครับสีทั้งคันเลยที่ผมเห็นเลยเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย ผมว่าน่าจะโดนหินดีด เพราะว่ามันลงเนื้อสีนะแต่ผมบอกให้เลยนะจุดนี้ไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าตัวเวสป้าเองเนี่ย คนที่ขับเวสป้าที่ชอบจะมีอะไรพวกโลโก้กลมๆแปะอยู่ตรงหน้ารถนะก็ไปหา ตำกันแล้วกันพวกโลโก้อลูมิเนียมพวกอะไรพวกนี้นะก็มาติดมันก็จะ ดูเนียนไปนะครับแต่โดยรวมแล้วสภาพสีคันนี้ผมก็บอกให้เลยนะว่า 90% 90 90 95% ก็ได้อะ เนี่ยพวกนี้สวยหมดเลยนะครับพวกนี้สวยหมดเลยโลโก้หายไปนะ มีโลโก้นี้หายโลโก้มันจะเป็นคำว่าเวสป้าแบบคันนี้นะ นะครับ ก็โลโก้ หายไปนะครับผมว่าน่าจะโดนแกะ บางทีก็คนมือบอลนะแกะออกไป นะครับแต่รถสีเดิม 100% นะครับผมเช็คแล้วผมดูแล้วจาก ประสบการณ์ของตาเบิลนะครับก็ตรวจเช็คหมดแล้วสติกเกอร์อันนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ รถไม่มีชนไม่มีล้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูว่าขาตั้งดูอะไรต่างๆรายละเอียดต่างๆได้ นะครับผมยางก็ ยัง ดอกยางแน่นๆอยู่เลย โอเคก็สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้แล้วกันนะครับเวสป้าช่วงนี้ก็เข้ามาเยอะหน่อย1คัน2คัน3คันอันนี้รุ่นใหม่ละอันนี้ตัวปี 2022 เลย นี่โอ้โหจออย่างหล่อจออย่างหล่อ คันนี้วิ่งมา 17,000 กิโล แต่ว่ารถสวยมากอะสีเงามาก สีเป็นออก เป็นดำแบบมีเมทัลลิกอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีแอบข้างหน้าอยู่อีกคันหนึ่งจุวับนี่ สีแดงน้อย เดี๋ยว ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันไม่ไหวละ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ประมาณ ตอนนี้ก็2 ทุ่มละ อยู่ร้านตั้งแต่8 โมงเช้าวันนี้ โอเค ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจร้านตะเบิล Facebook ไว้ด้วยนะครับ เราก็จะหารถดีๆ สวยๆ มาให้เพื่อนๆ เลือกซื้ออยู่ ตอนนี้โคตรจะแน่นเลยเขาเรียกว่าเต็มคาราเบลแล้วกัน จอดกันแบบห่างกันประมาณ2-3นิ้วอะ <laughs> ห่างกันประมาณ2-3นิ้วจริงๆ จอดกันเต็มคาราเบลนะครับ อยากขายนะ ใครชอบรุ่นไหนสนใจยังไง ราคาเนี่ยมาคุยที่ร้านจบง่ายกว่านะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม จบคันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ